กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พ้อผมคือเก่าเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดให้จ่อยมากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแรปเปอร์การเกษตรได้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ แล้วก็ฝากเพจแรปเปอร์การเกษตรเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องนำเด้อครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ มาเติมน้ำใส่นานะครับ นาปังนะครับ ข้าว CP16 นะครับ ตอนนี้อายุก็ 78 มื้อแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำก็สูบน้ำโขงกันเลยนะครับ พี่น้อง บ่ยากนะครับ น้ำโขง เพราะว่าจังหวัดหนองคายน้ำค่อนข้างที่สิหลายนะครับ บ่แล้งแน่นอนนะครับ ผู้ใดว่าหนองคายแล้งให้จูงแขนกันมาเบิ่งนะครับ น้ำโขงยังไหลอยู่เจินเทิน น้ำโขงยังไหลอยู่เจินเทิน มันสิแล้งได้จังใดพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ อันนี้ข้าว CP16 นะครับ อายุกะ 78 มื้อนะครับ หว่านปุ๋ยรับท้องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวกะสิมาฉีดรับท้องนะครับ รอบนึงนะครับ กะสิเป็นน้ำตาลกลูโคสนะครับ ผสมกับแป้งนัวนะครับ มาฉีดนะครับ แล้วกะสิมาหว่านแต่งหน้าอีกจักหน่อยนะครับ กะสิใส่ปุ๋ย 2100 นะครับ มาแต่งหน้าอีกจักหน่อยนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ข้าวตอนนี้กะ 78 มื้อแล้ว ถามว่าเป็นจังได กะถือว่าไคอยู่นะครับ มานแล้วนะครับ มาน แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ซอดนะครับ กำลังสิซอดนะครับ ประมาณ 80 85 มื้อก็น่าจะซอดนะครับ นี่ครับ เบิ่งน้ำพี่น้องพุ้นนะ ไหลดีขนาดนะครับ พาพี่พาน้องย่างมาเบิ่งนะครับ นี่ครับพุ้นนะ เปิด จบอยู่นะครับ กะ แต่ว่าก็บ่งามเท่าปีกายนี้ครับ ปีกายนี้แปลงนี้หันใส่ข้าว CP ตอง 8 นะครับ ปีนี้ก็เลยลองใส่ CP16 เทื่อแรกนะครับ สำหรับการเฮ็ดนาปังของ CP16 นะครับ หาเบิ่งผลผลิตนะครับ ว่าสิเป็นจังใดนะครับ อันนี้ข้างเทิงนะครับ นี่ครับ ติดหนทางเอาน้ำอยู่นะครับ ข้างเทิงกะค่อนข้างที่สิกะไคอยู่นะครับ กะบ่ถึงกับว่างามปานใดนะครับ พี่น้อง กะพอเบิ่งได้นะครับ กะสิพาพี่พาน้องย่างลงไป ย่างลงไปเรื่อยๆพี่น้องพุ่นเบิ่งน้ำ เอาน้ำแบบบ่เปิดทางเลยนะครับ ปล่อยมันไหลล้นไหลอาบไปล้นนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ กสิพาพี่พาน้องย่างลงไปพุ่นครับ นี่ครับ เขา CP 16นะครับ ข้าวเหนียวนะครับ อายุเก็บเกี่ยวกะ110ถึง130มื้อนะครับ เป็นข้าวเปลือกเม็ดสีแดงนะครับ พี่น้องเม็ดไข่กับข้าวน่าน59หรือว่ากข6นะครับ ตากแห้งแล้วนะครับ รสชาติกะอ่อนนุ่มนะครับ แต่ว่าบ่มีกลิ่นหอมนะครับสำหรับข้าว CP 16นะครับ พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่กสิทำการฉีดรับท้องนะครับ รับท้องนี่กสิใส่ น้ำตาลกลูโคสนะครับ แล้วก็แป้งนัวนะครับ มาฉีดนะครับ แล้วก็สิใส่โพแทสเซียมไนเตรตนะครับ 13-046 อยู่นะครับ ฉีดรับท้อง รอบหนึ่งแล้วครับก็มารับรวงอีกรอบหนึ่งก็คือจบนะครับ ข้าวสายพันธุ์นี่ บ่ค่อยเป็นโรคนะครับ พี่น้อง นี่ครับ บ่ค่อยเป็นโรคนะครับสำหรับข้าว CP 16นะครับ บ่ค่อยพบโรคพบแมลงปานใดนะครับ แต่ว่า CP ตองแปดนี่โอ้อันตรายนะครับ ทั้งหนอนก่อทั้งเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ มันตรวจสอบแปลงนาล้วนนะครับ สำหรับข้าว CP ตองแปดนะครับ อันนี้16นี่ก็ถือว่า บ่ค่อยเป็นโรคนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เบิ่ง อันนี้ ให้ทั้งเทิงได้นี่พี่น้องพูดนะ ลงมานี่นะครับ แล้วสิพาพี่น้องย่างลงไปพุ่น ให้ทั้งลุ่มพุ่นว่ามันสิ จบคือยังทั้งเทิงบ่นะครับ เดี๋ยวเราก็สิย่างลงไปนะครับ พาพี่พาน้องเบิ่ง ให้ทั้งเทิงก่อนนะครับ นี่ครับพุ่นนะ เปิด ขึ้นมากะถือว่าเสมอกันดีอยู่นะครับ ถ้าเบิ่งผลผลิตนะครับจากสิได้หลายได้น้อยปานใดนะครับ อยากให้ราคาข้าวดีๆแน่นะครับ พี่น้อง กับมื้อนี้ก็มาเอาน้ำนะครับเอาไหน ใส่นะครับอาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วล่ะพี่น้องเอาน้ำก็ได้ แล้วก็เข่าถอกแล้วก็สิได้เป่งถิ่มคือเก่านะครับ พี่น้อง พูดนะ จบอยู่นะครับ พี่น้อง CP 16นะครับ นี่ครับเบิ้ง นี่ดิ เบิ้งมัน นี่เห็นบ่พี่น้อง ไข่องลองเองแรงแล้วนี่ นี่ครับ ไข่องลองเองแรงแล้วนะครับพูดนะ นี่ครับเบิ้ง พูดนะ เริ่มพูดนะพี่น้อง นี่ตะก่อใหญ่ๆนะครับ ไข่องลองเองแรงแล้ว วันนี้ก็สิพาพี่พาน้องเบิ่ง ย่างลงไปเบิ่งทั้งลุ่มพุ่นนะครับว่ามันสิเป็นจังใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องย่างมาเบิ่งพี้ ไฮ่ทางลุ่มนี่นะครับ หรือว่าไฮ่หลงนะครับ ก็ขึ้นมาเสมอกันจัดเลยนะครับ พี่น้อง พุ้นน่ะ โรคกับแมลงกับบ่ค่อยมีนะครับ สำหรับข้าว CP16 นี่ ถือว่าเฮ็ดง่ายอยู่นะครับ ง่ายกว่า CP ตอง 8 นะครับ CP ตอง 8 นี่สิเฮ็ดยากกว่านะครับ หนึ่ง CP ตอง 8 คันใส่ไนโตรเจนหลายนะครับ ข้าวก็เป็นเม็ดด่างนะครับ เพราะว่าข้าวมันเปลือกมันบางนะครับ CP16 นี่เปลือกหนา บ่ค่อยเป็นอิหยังนะครับ นี่ครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง ขึ้นมาเสมอกันจัดนะครับ แปลงนี้พื้นที่ทั้งเบิด 8 ไร่นะครับ ใส่ปุ๋ยไปทั้งเบิด 6 กระสอบนะครับ พี่น้อง เบิดไป 6 กระสอบนะครับ ปกติก็ต้องใส่ 8 กระสอบนะครับ 8 ไร่นะครับ แต่ว่าเบิดไป 6 กระสอบนะครับ แล้วก็สิมาหว่านแต่งหน้าอีกจัก 2 สอบนะครับ เป็นปุ๋ย 2100 นะครับ ก็พอดีสิเป็น 8 กระสอบนะครับ ตกไร่ละสอบพอดีนะครับ พี่น้อง นี่ครับ เบิ่งพุ้นนะ โอ้ ขึ้นมาก็เสมอกันจัดเลยนะครับ พี่น้อง นี่ครับ พุ้นนะ เบิ่ง เขียวใบตั้งนะครับ เขียวบ่เป็นโรคเป็นภัยนะครับ เพราะว่ามันบ่ค่อยพบโรคปานใดนะครับ สำหรับข้าว CP16 นี่ครับ บ่คือตอง 8 นะครับ ตอง 8 หั่น เมื่อวานนี้ก็ได้ไปฉีดป้องกันนะครับ กำจัดเพลี้ยนะครับ กระโดดสีน้ำตาลไว้แล้วนะครับ เบิ่งท่าสิบ่ดีนะครับ ก็เลยฉีดป้องกันไว้ก่อนเลยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ไปทำการบินละ แล้วค่อยสิพาพี่พาน้องไปอัปเดตเบิ่งนะครับ อันนั้นก็น่าสิได้ 80 กว่ามื้อนะครับ ข้าว CP ตอง 8 นะครับ แปลงนาบวมนะครับ พื้นที่เบิด 4 ไร่นั่นก็น่าจะได้ประมาณ 86 87 มื้อแล้วนะครับ ก็กำลังสอดใกล้สิเบิดนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ข้าว CP16 ก็ได้ พอเบิ่งได้ แต่ว่าก็บ่งามเท่าปีกายนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ พาพี่พาน้องออกมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็สิได้ไปทำการสีข้าวสีน้ำก่อนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ